CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีวันนี้เราจะศึกษาพระธรรม1ทิโมธีบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่13ด้วยกันครับ
1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 13
คำกล่าวนี้สัตย์จริง คือว่าถ้าใครปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักร คนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐ ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติ เป็นสามีของหญิงคนเดียว รู้จักประมาณตน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนน่านับถือ มีอัธยาศัยต้อนรับแขก เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบความรุนแรง แต่ผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่ชอบการวิวาท ไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ปกครองครอบครัวของตนได้ดี อบรมบุตรธิดา ให้มีความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าชายคนไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร เขาจะต้องไม่ใช่คนที่พึ่งกับใจใหม่ เกรงว่าเขาจะยโส และถูกลงโทษเช่นเดียวกับมาร นอกจากนั้น เขาจะต้องมีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอก เพื่อเขาจะไม่ถูกติเตียน และไม่ติดกับดักของมาร พวกมัคคนายกก็เหมือนกัน จะต้องเป็นคนน่านับถือ ไม่เป็นคนพูดจากลับกลอก ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่เป็นคนโลภเห็นแก่ได้ และจะต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในข้อล้ำลึกของความเชื่อ ด้วยมโนธรรมที่บริสุทธิ์ จงทดสอบพวกเขาเสียก่อน และเมื่อเห็นว่าไม่มีข้อตำหนิแล้ว จึงให้พวกเขาทำหน้าที่มัคคนายก ส่วนพวกผู้หญิงก็เหมือนกัน ต้องเป็นคนน่านับถือ ไม่ใส่ร้ายคนอื่น รู้จักประมาณตน ซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่อง พวกมัคคนายกนั้นจะต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว และสามารถปกครองบุตรธิดาและครอบครัวของตนได้ดี เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่มัคคนายกได้ดี ก็มีชื่อเสียงดี และมีความกล้าหาญอย่างยิ่งในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์
ครับเรามาถึงบทที่3กันแล้วแล้วก็เป็นบทที่พูดถึงคุณลักษณะของผู้นำคริสตจักรนะครับพี่น้อง เราดูในข้อที่1ก็บอกว่าคำกล่าวนี้สัตย์จริงคือว่าถ้าใครปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักรคนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐเพราะว่ามันต้องใช้ความเสียสละต้องใช้ความอดทนทั้งกับคนทั้งกับงานทั้งกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับครบเลยนะฮะก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านที่ทำงานในฐานะผู้ปกครองอยู่ในเวลานี้วันนี้บทนี้เป็นของท่านนะครับแต่คำว่าผู้ปกครองในบริบทของพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะเลแมนหรือว่าคนที่เป็นฆราวาสที่มีหน้าที่ในการดูแลคริสตจักรแต่ว่าตรงนี้นะดูเหมือนว่าจะรวมไปถึงศิษยาภิบาลด้วยเพราะว่าใน คริสตจักรเอเฟซัสเนี่ยตัวทิโมธีเองเนี่ยไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลแต่ว่าเป็นตัวแทนของอัครทูตในการที่จะวางรากฐานคำสอน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเปาโลก็บอกทิโมธีให้ตั้งคณะผู้ปกครองซึ่งเราพบว่าคุณสมบัติของคณะผู้ปกครองเนี่ยอย่างหนึ่งของคนที่เป็นอยู่ในคณะนี้เนี่ยก็อยู่ในข้อที่2ตอนท้ายที่บอกว่าเหมาะที่จะเป็นอาจารย์แสดงว่าอะไรครับมีหน้าที่สอนด้วยนะครับ ต้องมีหน้าที่สอนด้วยนะดังนั้นผู้ปกครองตรงนี้เนี่ยต้องเป็นคนสอนนั่นหมายความว่าเขาน่าจะเป็นศิษยาภิบาลคือถ้าเราไปดูในรายชื่อของประธานในเชิงหน้าที่ในคริสตจักรเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ11เราก็จะเห็นว่าแบบมีผู้ประกาศข่าวประเสริฐมีแล้วก็มาตอนหลังก็มีศิษยาภิบาลและอาจารย์ ซึ่งในภาษาเดิมในคำว่าศิษยาภิบาลและอาจารย์เนี่ยมันแปลได้2อย่างมันจะแปลว่าศิษยาภิบาลและอาจารย์ก็ได้หรือจะแปลว่าศิษยาภิบาลซึ่งเป็นอาจารย์ก็ได้มันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นถึงสิ่งที่มันน่าจะไปคู่กันกับสิ่งเหล่านี้นะครับรวมถึงตรงนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของแบบหน้าที่ของผู้ปกครองปั๊บเนี่ย หนึ่งในหน้าที่นั้นคือเป็นอาจารย์ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามอะไรอันนี้เป็นแล้วแต่ว่าเราจะ ตกลงในการบริหารคณะของเราอย่างไรตราบใดที่มีผู้ที่ทำหน้าที่สอนอยู่ก็ถือว่าเราก็อยู่ในบริบทของพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่นะครับนะส่วนจะเรียกผู้สอนได้ว่าศิษยาภิบาลโดยตรงจะเรียกผู้สอนว่าผู้ปกครองที่สอนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยไม่จำเป็นจะต้องแตกแยกกันในเรื่องนี้นะครับที่แน่ๆก็คือเรามาดูคุณสมบัติของคำว่าผู้ปกครองตรงนี้ด้วยกันข้อที่2ขึ้นมาบอกว่าเป็นสามีของหญิงคนเดียวทำไมต้องใช้คำว่าเป็นสามีของหญิงคนเดียวแสดงว่าเป็นไปได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยคงจะมีสามีของหญิงหลายคน จึงต้องกำหนดไงว่า คนที่จะขึ้นมาเป็นเนี่ยต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียวที่แยกออกมาจากคนที่เป็นสามีของหญิงหลายคน ไอ้อย่างนี้แสดงว่าพระคัมภีร์ให้เรามีภรรยามากกว่าหนึ่งได้เลย ไม่ได้ครับแต่เพียงแต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นการเริ่มต้นของวงจรตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีบางคนที่มาเชื่อพระเจ้าในขณะที่คือรุ่นแรกครับรุ่นแรกที่เราประกาศข่าวประเสริฐปั๊บรุ่นแรกที่มาเชื่อเนี่ยอาจจะมีชายบางคนที่มีภรรยามากกว่าหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ปรากฏว่าถึงจุดนี้เนี่ยปรากฏพระคัมภีร์ก็บอกว่าก็ไม่ได้สั่งว่าให้ไปเลิกให้เหลือคนเดียวนะครับแล้วก็ถึงจะมาเป็นผู้เชื่อได้คือก็มาเป็นผู้เชื่อได้แต่มาเป็นผู้นำไม่ได้ มาเป็นผู้เชื่อได้แต่มาเป็นผู้นำไม่ได้เพราะว่าชีวิตของเขาไม่สามารถจะเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปได้เขาก็ต้องยอมรับความจริงว่าฉันเป็นคนที่ครอบครัวฉันเนี่ยมีคู่สมรสมากกว่าหนึ่งครับพอเข้ามาในคริสตจักรเนี่ยก็ต้องอยู่แบบนี้ไปโดยที่ไม่ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้คนอื่นทำตามนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นจากนักวิชาการเขาตีความว่าคงจะมีคนที่ทำแบบนี้คือหมายว่ามีชีวิตแบบนี้ในยุคนั้นอยู่แล้วจึงต้องพูดคำว่าคนที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว ไม่ได้อนุญาตให้ผู้ชายมีหลายคนแต่บอกว่าคนที่มีอยู่แล้วไม่สามารถจะเป็นผู้นำได้ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นต่อไปรุ่นที่2รุ่นที่3นี่เป็นคนรุ่นแรกนะต่อมาครับก็บอกว่าให้รู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนน่านับถือนะมีอัธยาศัยต้อนรับแขกนะครับเหมาะที่จะเป็นครูอันนี้ก็ธรรมชาติทั่วๆไปเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่นะครับในคำว่าเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้แปลว่าอายุมากแต่ว่ามีวุฒิภาวะสูง เป็นคนที่เรียกว่าแยกแยะเป็นนะครับแล้วก็มีอัธยาศัยดีไม่ใช่เป็นคนโหดร้ายที่แบบว่าพูดจาขาดไมตรีจิตที่ดีมันต้องต้อนรับคนที่มาใหม่ด้วยให้ได้ดี วันนี้ผู้ปกครองมีโอกาสต้อนรับคนใหม่ๆบ้างไหมครับเรามันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคุณสมบัติผู้ปกครองนะครับเราต้องเป็นคนที่มีส่วนร่วมในคณะต้อนรับด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่อยู่ในห้องประชุมกรรมการอย่างเดียวแล้วก็ออกความเห็นในการที่ทำนู่นทำนี่แต่เราต้องเป็นคนที่ต้อนรับด้วยนะไม่ว่าจะเป็นต้อนรับที่อยู่ในทีมต้อนรับหรือว่าต้อนรับด้วยการที่ทางตรงทางอ้อมก็แล้วแต่ไม่ว่าต้อนรับด้วยหน้าที่ของการที่เราอยู่ในทีมต้อนรับหรือว่าต้อนรับแม้ว่าจะไม่เป็นหน้าที่เราก็ต้องรู้จักที่จะเข้าไปหาคนใหม่ๆที่มาในคริสตจักรของเรานะครับอย่ากองกันอยู่ในที่เดียวแล้วก็แบบมีแต่เรื่องของการบริหารเรื่องของการที่อยู่กับเฉพาะคนรู้จักกันแต่เราต้องเปิดใจของเราออกไปหาคนที่เข้ามาใหม่ในคริสตจักรต้อนรับคนข้างนอกด้วยนะครับข้อที่3ก็บอกมาเป็นเรื่องธรรมดาไม่ดื่มสุรามึนเมาไม่ชอบความรุนแรงแต่ผ่อนหนักผ่อนเบาคำว่าผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ได้แปลว่าประนีประนอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ว่ากำลัง หาทางที่จะหาจุดเหมาะสมในการที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้เขาต้องเป็นคนที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่โอนเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งจนกระทั่งในที่สุดแล้วเกิดความแตกแยกนะแต่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ชอบทะเลาะวิวาทไม่เห็นแก่เงินสำคัญคือไม่เห็นแก่เงินคือหมายความว่าเขามีความจำเป็นด้านการเงินแต่เขาไม่ได้เอาความจำเป็นนั้นมาเป็น priority หรือว่าลำดับความสำคัญหลักในการทำงานเพราะไม่งั้นเนี่ยยุ่งแน่เลยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของความโลภขึ้นมาใช่ไหมครับนะ ข้อที่4บอกว่าผู้ปกครองนั้นเนี่ยต้องปกครองครอบครัวของตนได้ดีนะครับนะแล้วก็อบรมบุตรธิดาให้มีความนอบน้อมอันนี้พูดถึงเรื่องของชีวิตฝ่ายครอบครัว ทิ้งไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำงานรับใช้ได้ดีมีประสิทธิภาพสูงผลงานออกมาดีแต่ทิ้งครอบครัวมาครอบครัวเหงาครอบครัวไม่มีใครดูแลไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีมันก็ผิดในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปดูด้านล่างเนี่ยเจอคุณสมบัติมัคคนายกก็เหมือนกันนะครับ เรื่องครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับผู้ปกครองหรือว่าผู้นำในกลุ่มของมัคคนายกหรือผู้นำในกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนี่ยส่วนหนึ่งของชีวิตผู้นำคือถ้ามีครอบครัวต้องดูแลครอบครัวต้องเห็นความสำคัญของการเป็นแบบอย่างในเรื่องครอบครัวด้วยนะครับนั่นเป็นบรรทัดฐานที่พระเจ้าทรงคาดหวังไว้เพราะว่าข้อที่5ก็บอกว่าถ้าดูแลครอบครัวเล็กๆของตัวเองไม่ได้จะไปดูแลครอบครัวของพระเจ้าที่ใหญ่กว่าได้ยังไง common sense มากเลยนะ ที่สำคัญคือข้อที่6บอกว่านะอย่าตั้งคนที่เชื่อใหม่เพราะว่าเขาเองอาจจะรู้สึกแบบ ภูมิใจมากเกินไปไงว่าเพิ่งเข้ามาก็ได้เป็นใหญ่แล้วอะ นั่นด้านที่1ด้านที่2คือเขายังไม่ได้เรียนรู้ค่านิยมของคริสเตียนว่าตัดสินใจยังไง คิดยังไง ความรักใช้แบบไหนความอดทนใช้แบบไหน ยังไม่เห็นตัวอย่างยังไม่เห็นวงจรของการดำเนินชีวิตในฐานะลูกของพระคริสต์ที่อยู่ร่วมกันสักเท่าไหร่แล้วเขาอาจจะตัดสินใจผิดได้เพราะว่าเขาจะใช้บรรทัดฐานของคนข้างนอกบรรทัดฐานของที่ทำงานเขาเข้ามาทำ ผมเห็นครั้งแล้วครั้งเล่าครับไม่ว่าจะโบสถ์ไหนก็แล้วแต่ถ้าเรารีบตั้งคนที่เชื่อใหม่เข้ามาให้มามีส่วนร่วมเนี่ยคือการเป็นคนเชื่อใหม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดบาปสาหัสหรืออะไรแต่เพียงแต่หน้าที่ของเขาในเวลานี้บทบาทของเขาในเวลานี้ควรจะเป็นเรื่องการเรียนรู้มากกว่าเราไปวางภาระอันหนักอึ้งให้เขาเนี่ยแล้วเขาทำพลาดเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดเขาคนเดียวมันความผิดเราด้วยที่ไปรีบตั้งเขาการรีบตั้งเขาเพียงเพราะว่าเห็นเขามีการศึกษาสูงเห็นเขามีฐานะดีเห็นเขามีบุคลิกภาพดีเห็นเขามีอะไรดีสักอย่างเนี่ยในบรรทัดฐานของโลกเนี่ยแล้วเราก็ตั้งเขาเข้ามาเป็นกรรมการโบสถ์เพราะว่าอยากจะให้เขาเอาบรรทัดฐานของโลกเนี่ยมาใช้ในโบสถ์ให้มันเกิดประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นการโฟกัสไปในหนทางที่ผิด โบสถ์ไม่ได้อยู่เพื่อประสิทธิภาพโบสถ์อยู่เพื่อให้เรารักกันมากขึ้น ประสิทธิภาพเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรารักกันมากขึ้นประสิทธิภาพไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดของการดำรงอยู่ของโบสถ์ จะมีประโยชน์อะไรถ้าโบสถ์เรามีประสิทธิภาพแต่คนในโบสถ์รักกันน้อยลง อย่าเอาประสิทธิภาพมาเป็นเป้าหมายสูงสุดของโบสถ์เวลาที่เราจะตั้งใครเป็นผู้นำเราต้องสอนให้เขาอยู่ให้เขาได้เห็นให้เขาได้เรียนรู้เรื่องความรักซะก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพอเขาเห็นเขารู้วิถีทางวิธีการค่านิยมที่เหมาะสมแล้วก็สิ่งที่ควรจะเป็นแล้วเดี๋ยว ในคุณสมบัติมัคคนายกเราจะเห็นด้วยว่าบอกว่าให้ทดสอบเขาก่อนคือให้เขาเริ่มจากเล็กๆขึ้นมาค่อยๆไต่ขึ้นมาให้มาเป็นผู้นำในภายหลังไม่ว่าเขาจะจบการศึกษาสูงสักแค่ไหนมีเงินมากสักแค่ไหนสถานะดีสักแค่ไหนสติปัญญาล้ำเลิศสักแค่ไหนก็ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆใจเราอ่ะคือผมรู้ผมเข้าใจนะอยากจะให้โบสถ์มันโตเร็วๆไง นะเราก็เลยอยากจะให้คนเก่งๆวงเล็บแบบข้างนอกอ่ะเข้ามาแล้วบริหารให้มันเกิดผลมากมายแต่บ่อยครั้งที่เดียวทำแบบนี้เราพลาดเพราะว่าบรรทัดฐานของเขายังแตกต่างอยู่ นะเราต้องค่อยๆประคบประหงมเขาให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้นำกลุ่มย่อยก่อนก็ได้ใจเย็นๆเอาลองนำกลุ่มย่อยดูซิแล้วเราก็คอยเป็นพี่เลี้ยงเขาให้เขารู้ว่าวิธีการนำแบบคริสเตียนเนี่ยมันมีบรรทัดฐานยังไงมีค่านิยมยังไงแล้วค่อยๆสร้างเขาให้โตขึ้นมาเป็นผู้นำในภายหลังมันไม่สายเกินไปฮะใจเย็นๆความสามารถเขาที่พระเจ้าประทานให้เดี๋ยวไงก็ได้ใช้แน่แต่ถ้าเรารีบจนเกินไปอยากจะใช้ความสามารถเขาในวันนี้เหมือนกับเราหลอกใช้เขาอะพูดง่ายๆอยากจะใช้ความสามารถของเขาในวันนี้มันจะพังไปทั้งสามัคคีธรรมได้ เราไม่ได้เข้ามาเป็นองค์กรแห่งการใช้ความสามารถ นี่มันเป็นครอบครัวของพระเจ้าที่จะต้องเข้ามาเพื่อจะใช้ความรักในการที่จะทำให้มันดำเนินต่อไปนะครับ ข้อที่7บอกว่านอกจากนั้นแล้วเขาก็ต้องมีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอก เพื่อเขาจะไม่ถูกติเตียนแล้วก็ติดกับดักของมาร ครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นคนที่คนภายในยอมรับแต่ความสัมพันธ์กับคนภายนอกไม่ดีก็ไม่ได้นี่คุณสมบัติค่อนข้างสูงนะครับผู้ปกครองคือต้องเรียกว่าสามารถจะสื่อสารกับคนภายนอกได้ดีแล้วก็มีชื่อเสียงที่จะทำให้เป็นตัวแทนของโบสถ์ได้เวลาไปสื่อสารกับคนภายนอกและไม่ทำให้คนภายนอกเข้าใจผิดโบสถ์อันเนื่องมาจากเห็นภาพลักษณ์ของคนคนนี้นะครับข้อที่8ลงมาจนถึงข้อที่13เนี่ยคล้ายกันผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดก็คือมัคคนายกซึ่งในภาษาเดิมคำว่ามัคคนายกนี่ก็คือ diakonos คือหมายความว่าเป็นผู้รับใช้ คำว่ามัคคนายกภาษาไทยเนี่ยเราแปลมาจากคำว่า deacon ซึ่งภาษาอังกฤษคือ deacon ใช่ไหมครับแปลว่าผู้รับใช้ คือนี่คือไม่ใช่ผู้รับใช้แบบที่เป็น slave หรือว่าเป็นทาสอย่างนั้นแต่ว่าเป็น deacon หรือ diakonos คือเป็นคนที่รับใช้ด้วยใจอาสา ดังนั้นคำว่ามัคคนายกจึงหมายถึงผู้นำที่เป็นผู้รับใช้เข้ามาทำงานด้านดูแลทรัพย์สินทรัพยากรแทนพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในคริสตจักรร่วมกันนะครับ เราก็ต้องเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนที่ไม่พูดจากับกรอกไม่ดื่มสุรามึนเมาคือมีสติตลอดเวลานะไม่โลภเห็นแก่ได้คล้ายๆกับผู้ปกครองเลยเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักข้อเชื่อมโนธรรมที่บริสุทธิ์เห็นไหมครับข้อที่10บอกว่าจงทดสอบพวกเขาเสียก่อน แล้วก็เห็นว่าไม่มีข้อตำหนิแล้วจึงค่อยให้ทำหน้าที่มัคคนายกอย่ารีบอย่าตื่นเต้นกับการที่คนคนนี้เข้ามาในโบสถ์ปั๊บแหมมันมีความหวังมีความเฉิดฉายโดดเด่นบุคลิกภาพการศึกษาสถานะอกใจเย็นๆใจเย็นนะครับให้เขาได้อยู่สักครู่หนึ่งก่อนนะคุ้นเคยก่อน ข้อ11เนี่ยเป็นประเด็นเลยครับบอกว่าส่วนพวกผู้หญิงก็เหมือนกันต้องเป็นคนน่านับถือไม่ใส่ร้ายคนอื่นรู้จักประมาณตนซื่อสัตย์ในทุกเรื่องเพราะว่าในภาษากรีกซึ่งใช้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย คำว่าผู้หญิงเนี่ยจะแปลว่าผู้หญิงเลยก็ได้หรือจะในบางบริบทเนี่ยพอมีในบริบทบางบริบทเนี่ยแปลว่าภรรยาก็ได้เพราะถ้าอยู่ในบริบทของครอบครัวผู้หญิงจะแปลว่าภรรยาแต่ถ้าอยู่ในบริบททั่วๆไปผู้หญิงก็แปลว่าผู้หญิงนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเถียงกันว่าเอาตกลงผู้หญิงตรงนี้หมายถึงมัคคนายกใช่ไหมหรือหมายถึงภรรยาของมัคคนายกก็ดูเหมือนว่าถ้ามันหาข้อสรุปไม่ได้เนี่ยเราก็คงที่จะต้องยกประโยชน์ให้กับความที่หาข้อสรุปไม่ได้โดยที่ไม่ไปขัดขวางถ้าผู้หญิงจะเป็นมัคคนายก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดว่าพวกผู้หญิงนั้นก็ควรที่จะปฏิบัติอย่างไรต่อสามีของเธอคือไม่ได้บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วไม่ได้พูดถึงบทบาทในเชิงครอบครัวข้อ11ไม่มีนะครับเกี่ยวกับบทบาทในเชิงครอบครัวของคำว่าผู้หญิงตรงนี้ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นว่ามันอาจจะหมายถึงผู้หญิงที่ไม่ได้มีครอบครัวก็ได้นะหรือต่อให้มีครอบครัวก็ไม่ได้เห็นมีเรื่องของบทบาทของอย่างไรต่อสามีเพราะว่าถ้าพูดถึงภรรยามันก็ต้องพูดถึงสามีคู่กันไปจริงไหมครับถ้าคำว่าผู้หญิงตรงนี้หมายถึงภรรยามันก็ต้องพูดถึงสามีของเธอแต่นี่ไม่ได้พูดถึงสามีของเธอแต่พูดถึงผู้หญิงก็น่าจะหมายถึงมัคคนายกที่เป็นผู้หญิงนะก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมัคคนายกเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันต้องเป็นคนที่น่านับถือจุดๆๆมันเป็นคุณสมบัติคล้ายๆกับด้านบนนะครับมันก็น่าจะเป็นหมายความว่าอยู่ในสถานะเดียวกันนะไม่ใช่ภรรยาของคนที่มีคุณสมบัติด้านบนเพราะว่าคุณสมบัติตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติของคนด้านบนเหมือนกันนะใช่ไหมครับนะเห็นไหมครับพระคัมภีร์ไม่ได้แบบให้เราดูถูกดูแคลนกันในเรื่องของความแตกต่างทางเพศแต่พระคัมภีร์เนี่ยให้คุณค่าของทั้งคู่เนี่ยเท่าเทียมกันไม่ว่าเราจะพูดตั้งแต่ข้อที่บทที่1มาบทที่2แล้วก็บทที่3ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลดคุณค่าของผู้หญิงลงไปแต่อย่างใดเลยนะครับในขณะเดียวกันไม่ให้เพศใดเพศหนึ่งเนี่ยข่มอีกเพศหนึ่งมันต้องเดินเคียงคู่กันไปข้อ12ก่อนพวกที่เป็นมัคคนายกเนี่ยต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียวอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นแต่บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชายที่ไม่มีภรรยาหลายคนมันก็เหมือนกับข้างบนไงในเรื่องของคนที่เป็นผู้ปกครองใช่ไหมครับในลักษณะนี้ก็คือว่าให้เป็นแบบอย่างในวงจรเอาแล้วทำไมไม่พูดถึงเรื่องต้องเป็นภรรยาของสามีคนเดียวแบบคือแบบนั้นมันไม่มีครับในยุคนั้น มันไม่มีธรรมชาติแบบนั้นถ้ามันมีแบบนั้นก็อาจจะพูดก็ได้ว่า ผู้หญิงที่เป็นมัคคนายกเนี่ยต้องเป็นภรรยาของผู้ชายคนเดียวแต่มันไม่มีให้เป็นยกตัวอย่างไงมันก็เป็นเรื่องที่ เลยไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นอันนี้ก็เราพยายามตีความให้เห็นว่าทำไมพูดเฉพาะว่ามัคคนายกเท่านั้นที่เป็นสามีของหญิงคนเดียวทำไมไม่พูดถึงผู้หญิงที่เป็นภรรยาของผู้ชายคนเดียวมันจะตลกก็ได้พูดอย่างนั้นเพราะว่าโดยวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมเนียมตอนนั้นมันไม่มีให้เห็นไงมันก็เลยพอมันไม่มีปรากฏเนี่ยมันก็เลยไม่ต้องกรองพอมันไม่ต้องกรองปั๊บมันก็เลยไม่ต้องใส่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันคือฟิลเตอร์หรือว่าเป็นตัวกรองว่าใครที่จะเข้ามาตรงนี้ได้บ้าง ซึ่งมันไม่มีตัวเหตุการณ์นั้นมันจะไปใส่ตัวกรองตรงนี้ทำไมใช่ไหมครับนะอันนั้นคือประเด็น ข้อ13เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่มัคคนายกได้ดีก็มีชื่อเสียงดีแล้วก็มีความกล้าหาญอย่างยิ่งในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่มีสติปัญญาดีมีความสามารถแต่คุณเป็นคนมีความกล้าหาญ จุดสำคัญเพราะว่ามันจะต้องรับแรงกดดันมันจะต้องถูกสมาชิกตำหนิบ้างอะไรบ้างทั้งที่ไม่ได้รับอะไรเลยกับเขาเลยก็ต้องกล้าหาญในเรื่องที่ยอมเสียสละตรงนี้นะครับขอพระเจ้าทรงหนุนใจเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านไม่ว่าทำหน้าที่ผู้ปกครองอยู่ทำหน้าที่มัคคนายกหรือมัคคนายิกาอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นกำลังให้ท่านต่อไปในการรับใช้คนของพระองค์ครับเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับการที่พระองค์ทรงใช้พี่น้องเหล่านี้ไม่ว่าวันนี้เขาเป็นอยู่หรือว่าพระองค์กำลังทรงเสริมสร้างชีวิตของเขาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเป็นทั้งมัคคนายกและก็ผู้ปกครองขอทรงโปรดนำพาพวกเขาที่จะได้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์แล้วก็รับใช้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์บนบรรทัดฐานของพระองค์ต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับเมื่อได้ดูคลิปเฝ้าเดี่ยวแล้วนะครับถ้าได้รับพระพรอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนทั้งหลายที่เราคิดถึงด้วยนะครับช่วยกดไลค์นะครับจะช่วยเพิ่มการที่คนจะเข้ามาดูได้มากยิ่งขึ้นนะครับกดแชร์ไปนะครับเพื่อให้คนทั้งหลายเนี่ยได้เห็นคลิปของทาง CGNTV ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยกด Follow ด้วยกดกระดิ่งบนสุดนะครับเพราะว่ากระดิ่งบนสุดเนี่ยจะทำให้เราไม่พลาดเลยสักคลิปเดียวจากทาง CGNTV ครับขอพระเจ้าอวยพรในการที่จะเติบโตด้วยกันผ่านทางสื่อออนไลน์ของพระองค์นี้ครับ